สวัสดีครับทุกท่าน เชิญท่านทั้งหลายมารับชมรับรู้ความเคลื่อนไหวของสมาชิกชาวเสี้ยวดอกขาว นักดนตรีตัวน้อยครับ
เอาไว้นี่
วันนี้นะครับ มาร่วมช่วยด้วยช่วยกันจัดข้าวปลาอาหาร เดี๋ยวเราก็จะฉลองปีใหม่กันครับ ตามภาษาหมู่เฮากินแบบธรรมชาตินะครับ คนอื่นเขาขึ้นเหลาขึ้นบาร์ขึ้นภัตตาคารครับ แต่เรากินอาหารที่เรามีนี่แหละครับ เราเป็นคนติดดินครับ รากหญ้าครับ เป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวครับ ต้องสมถะพอเพียงฮะเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เดี๋ยวเท่
มีแกงผักก็กินแกงผัก มีลาบกินลาบครับ ข้าวนึ่งครับ ลูกข้าวนึ่ง กินแล้วอิ่ม มีปัญญาดีครับ
เอ๊ะรอนี่
ปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ทุกสถานี
เอาใจ
ไปเลย
กินหกสิบเทน่ะ
มันกินหมดที่ลูก หมดหมดหมด กินได้ตั้งแต่กิน
สามเนี่ยโยโย่วะ
ไปพูดแล้วกัน
ตาย
น้อย
ยังงโทรศัพท์อยู่พี่
ได้
เอาแบบนี้ปีใหม่
มา
นี่เป็นสมาชิกเสี้ยวดอกขาวที่ไปปฏิบัติภารกิจถนนคนเดินเป็นประจำนะ ประกอบไปด้วยคุณเก่งครับ คุณเก่งคนไหนครับหันหน้ามาหน่อยสวัสดีครับ พี่จุนนะพี่จุนสารพัดพิษครับ เล่นได้ทุกตำแหน่งครับ คนนี้ครับป๊อปนี่ percussion น่ะเล่นฉิ่งตีฉิ่งครับ ชอบตีฉิ่งครับนี่กำลังจะกินข้าวอีกหลายคนไม่เดินทางมาเนื่องจากว่าไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัด บางคนไปพัทยาบางคนไปเชียงใหม่นะครับ บางคนไปหลวงพระบาง ก็เลยมากันสามสองสามคนครับ เอาละครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะสำหรับปีใหม่ปีนี้ครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้า ห้า ห้า